โต๊ะ 4 ขอเวลา refill ค่ะ
ค่ะ ขอเวลา refill ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะแคชเชียร์ต้องมาคลิก F5 ก่อนนะคะ ไปโต๊ะค้างจ่าย โต๊ะ 4 เวลา 12:22 นะคะ ก็มาดูเวลาตรงนี้นะคะ เป็น 12:25 ค่ะ โต๊ะ 4 12:25 เวลาสิ้นสุดนะคะ 14:05 นาทีค่ะ ลงจำนวนลูกค้า refill 299 นะคะ ลงช่องนี้ ถ้า 398 ลงช่องนี้นะคะจำนวนลูกค้ากี่ท่านค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ จำนวนโต๊ะด้วยนะคะจำนวนโต๊ะ โต๊ะ 4ลูกค้า 4 ท่านค่ะ ก็ยื่นให้พนักงานค่ะ ถ้า